สาขาเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศ นวัตกรรมและความยั่งยืนยินดีต้อนรับค่ะ
สาขาของเราเปิดรับนักศึกษามาตั้งแต่ปี 2541 แล้วนะครับ
ค่ะ สาขาของเราจะมีอะไรดีนั้นไปดูกันเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
มหาวิทยาลัยขอนแก่น วิทยาเขตหนองคาย ตระหนักถึงความจำเป็นในการพัฒนาหลักสูตรเศรษฐศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศ นวัตกรรม และความยั่งยืน เพื่อเป็นแหล่งพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ที่มีความรู้ที่เกิดจากการบูรณาการความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศ นวัตกรรม และความยั่งยืน เศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์และเศรษฐกิจที่ใช้ความรู้เป็นฐานในการจัดการทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจ และการประกอบธุรกิจส่วนตัวนะครับ ทั้งนี้จุดเด่นของหลักสูตรนี้ คือการมุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอน เพื่อการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่มีความรู้องค์ประกอบต่างๆ ของเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศ นวัตกรรม และความยั่งยืนนะครับ ผู้ที่เรียนจบจากหลักสูตรนี้แล้ว สามารถประกอบอาชีพได้ทั้งภาครัฐและเอกชน โดยตำแหน่งที่น่าสนใจนั้นประกอบไปด้วยเศรษฐกรนะครับ นักวิจัยทั้งภาครัฐและเอกชน นักวิชาการ เจ้าหน้าที่วิเคราะห์งบประมาณนะครับ พนักงานสินเชื่อ รวมไปถึงการประกอบธุรกิจส่วนตัวของนักศึกษาเองครับผม
สวัสดีค่ะ สำหรับสิ่งที่พี่ประทับใจในการเรียนสาขาเศรษฐศาสตร์นี้นะคะ ในการเรียนและการทำงาน มีเพื่อนๆ พี่ๆ คอยช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีค่ะ รวมไปถึงอาจารย์คอยให้คำปรึกษาในเรื่องของการเรียน กิจกรรม การทำงานค่ะ และสาขาของเรานะคะ อยู่กันเป็นแบบครอบครัวค่ะ เวลามีกิจกรรมต่างๆ จะมีรุ่นพี่และอาจารย์คอยช่วยเหลือและ support กันตลอดเลยค่ะ
Okay.
สำหรับความรู้ที่พี่ได้รับนะครับ ได้เรียนเกี่ยวกับวิชาเศรษฐศาสตร์จุลภาค เศรษฐศาสตร์มหภาค เศรษฐศาสตร์การคลังสาธารณะ การบัญชีเบื้องต้นครับ แล้วก็แคลคูลัส แล้วก็สถิติเบื้องต้นครับสำหรับความภาคภูมิใจที่ผมได้รับเกี่ยวกับสาขาเศรษฐศาสตร์นะครับ ก็คือเพื่อนๆเอาใจใส่ อาจารย์ดูแลเอาใจใส่ดีมากครับ ก็คือถ้าผมมีปัญหาอะไรก็สามารถปรึกษาอาจารย์ได้ครับ
ในกลุ่มวิชาเฉพาะทางนะคะ ซึ่งจะมีกลุ่มวิชาด้านระหว่างประเทศ นวัตกรรมและเทคโนโลยี และการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ เป็นวิชาประยุกต์ที่เรียนในชั้นปีที่สูง จะเน้นการนำไปใช้เพื่อก่อประโยชน์ต่อตนเองและสังคม และเน้นการนำไปใช้ได้จริงค่ะ โดยมีตัวอย่างให้ลองทำหรือถ้าเป็นกรณีศึกษาก็จะให้ฝึกปฏิบัติ ซึ่งสามารถเลือกได้ว่าจะฝึกงานกับหน่วยงานต่างๆ หรือเลือกไปสหกิจศึกษา และถ้าเลือกไปสหกิจศึกษาก็ยังสามารถเลือกได้ว่าจะอยู่ภายในประเทศ หรือภายในประเทศกลุ่มสมาชิกอาเซียนค่ะ และมีวิชาที่น่าสนใจตัวอย่างเช่น
Okay.
วิชาการจัดการธุรกิจ วิชาเศรษฐกิจหมุนเวียน วิชาเศรษฐศาสตร์การผลิตและเทคโนโลยีค่ะ ซึ่งสาขาของเราสามารถจบได้ภายใน 3 ปีครึ่งด้วยนะคะ
ในส่วนของกิจกรรมนะครับทางหลักสูตรนะครับได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของกิจกรรมนะครับ โดยได้มีกิจกรรมโครงการนะครับเศรษฐศาสตร์สู่ชุมชนนะครับ ผมได้เข้าร่วมเศรษฐศาสตร์สู่ชุมชนครั้งที่3นะครับก็เป็นการพัฒนาพื้นที่นะครับ ลงไปพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ในชุมชนต่างๆนะครับ โครงการที่ผมได้เข้าร่วมนะครับ เป็นการแข่งขันตอบปัญหาเศรษฐศาสตร์เพชรยอดมงกุฎนะครับ และนอกจากนี้นะครับ กิจกรรมทางมหาวิทยาลัยที่ผมเข้าร่วมอีกนะครับ ก็จะมีกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์นะครับ กิจกรรมเชียร์กลาง กิจกรรมไหว้ครู กิจกรรม ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ในมหาวิทยาลัยนะครับ กิจกรรมเหล่านี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราได้รู้จักเพื่อนต่างสาขานะครับ
Okay.
ที่เราได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ และก็ยังได้ประโยชน์อีกนะคือการที่เรามี connection ต่อสาขาอื่นๆนะครับ ในการทำงานหรือการเรียนต่อไปครับ
สำหรับน้องๆที่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายในการศึกษานะครับ ทางมหาวิทยาลัยของเราได้จัดสรรทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาทุกภาคการศึกษาครับพี่เป็นคนหนึ่งที่ได้รับทุนการศึกษาจากทั้งหน่วยงานภายนอก
Okay.
จากคณะ จากสาขาของเราและจากมหาวิทยาลัยครับ สามารถแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายเรื่องการศึกษาลงได้เยอะมากเลยครับ
หากสนใจหรืออยากติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางที่กำลังขึ้นอยู่ณตอนนี้ได้เลยนะคะ
และสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ